มาได้โอ้โหเล่นเอาต้น ตัดโตแล้วเอาไปไม่ได้แล้ว
ลำบากลำบนก็อยู่กันไปเนี่ย สูงนะหนูสูงตรงแขนนะลูก จ้าสวัสดีค่ะ
แม่ป้า
จ้า
แม่
มันไม่ได้แผลติดหน้า พูดถึงก็หนูนะตายจะลำบากลำบนก็ไม่อยากให้ตายจากหรอกเนาะ
อ๋อ นี่ต้นอะไรนะลูก สะเดาเหรอ
เอออันนี้ต้นชิงชัน
ไหนอะ
อ้าว
เนี่ยต้นชิงชัน
ไม่เลยที่เนี่ยสะเดาก็กำลังเพาะเนี่ย
สะเดา เพราะทำให้เล็กสะเดา
ใช่ไหม ฮะ
โตไปถ่ายป้า
อ่าชิงชันห้าถุงเดี๋ยวเอาไอ้นี่
โอ้ยอยู่กับต้นไม้กันทั้งวันเลยมั้งคะเนี่ย
ไหหลำ ไหหลำเนาะ
ครับ
พยุงเวียดนาม อยู่อยู่กับต้นไม้เนี่ยขึ้นบ้านเข้าบ้านก็ค่ำ
อ๋อ อ๋อ
ค่ำเลยละ
อันนี้ต้นอะไรคะสะเดา
จ้ะนี่สะเดา
อ๋อ
ยังน้อยอยู่
ค่ะ
จะได้เป็นต้นอย่างนี้เนาะ อันนี้พยุงไหหลำ
อ๋อ
พยุงเวียดนาม
ป้าสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
พี่สาว
มาเที่ยวด้วยกัน
ค่ะ อืม
โอ้ยบอกเขาจากเอาต้นไม้อะไรปลูกก็มาเถอะป้าทำเองไม่ได้ซื้อ
อ๋อ
ไม่ได้รับเขามาทำเอง
เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้เขาบอกอะไรแล้วลืมไปแก
อันนี้อะไรสะเดา
พยุงไหหลำ
เออพยุงไหหลามก็พยุงธรรมดา
ยุงธรรมดาเนี่ยใบกลม
อืม พยุงไหหลำก็พยุงธรรมดา
มาฮอกอันนี้ ฮอกอันนี้
อ๋อกรณีโอ้
เทียนนั่นแหละตะเคียนมันสูงแล้วลูก
ปลูกปลูกเป็นยาก เนี่ยจิกน้ำนี่
นั่นแหละจิกน้ำเอาเลยเจ้ากี่ต้นเอาไปเลยหนู
เอาถุงไปใส่เลย เจริญพรญาติโยม มาต้นไม้ โยมป้าครับ
มันยังน้อยอยู่เลยอ่ะ
ลุงถวายไปปลูกที่วัด
สี
อ๋อก็คูณสีเหลืองนี่แหละ
แต่ดอกขาวยังไม่ได้มีเม็ดเลยคูณนะ
ร้าน ลุงยงพันไม้วังทอง ไป
คูณดอกขาวมันยังไม่หาฝักไม่ได้ แต่มีอยู่แล้วเห็นต้นแล้ว
ถวาย ถวายไปปลูกที่วัดดงประคำ
เนี่ยต้นนี้อะไรเนี่ยต้นเนี้ย
นั่นแหละมันตาย
นั่นแหละมันขาวของมันเอง
สีชมพูเอง
จิกน้ำไง
ครับ
ใช่ใช่
อ๋อ เออสวยเนี่ยจิกน้ำเนี่ย
โยมที่ดูช่องยูทูบสนใจติดต่อได้เดี๋ยวลงเบอร์ไว้
นั่นแหละตะเคียนมันสูง
ยูทูบอ่ะ
ร้านลุงยงพันไม้
เอาไอ้ สามถุง
อ๋อ
ใช่ไหมนะ ไม้เบญจพรรณ
ใช่ สารพัดไม้ ไม้ป่า
ไม้ป่า
ไม่หนาไปปลูกบ้างไหม
พยอมก็ต้นใหญ่
เนี่ยหนอนดีจังเลย
ใส่แล้วพ่นยาฆ่าแมลง
อ่า
อ่ะยาวกี่ต้นก็หยิบเอา
ขอบคุณครับ จะไปไปกันเหนียวสักอย่างละสี่ต้น โอ้ อ่าดึงหลุดเลย หลุดไปเลยอ่ะ ไม่เป็นนะถ้าอย่างเงี้ยมันหลุด
อ่านี่ยางนา
อ๋อยางนา โหยางนามันใหญ่อะเนาะ
ปลูก ปลูกเยอะๆไปได้ไปเก็บเม็ดเมื่อก่อนป้าไปเก็บเม็ดที่ดงประคำนะข้างนอกอะไรก่อนเขายังไม่มีทำศาลาคุมผ้านะอุ้ยมันร่วงมาเต็ม
อ๋อ
เต็มพื้นกระเบื้องเลย
เม็ดไง
จะเอากี่ต้นไปเลยจะปลูกวัดมันก็ได้จิกนะหนู
ว่าอันนี้ผมไปปลูกบ้าน
อ๋อ
ป้าขายต้นเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ขายเอาไปเถอะ เอากี่ต้นก็ไปเลย ที่นี่ก็พยอมมะเนี่ยนี่ก็พยอม ข้าวอ่ะ
อ๋อ
แดกก็อยู่นี่แหละเขาไปซื้อที่อยู่นู่น
อ๋อนี่มาเช่าเขาทำ
ใช่ใช่
อืม
เขาไม่มีที่ทำเองหรอกเขาเช่าเช่าทำ
พูดถึงมานั่งเลี้ยงอุ้ย
ทำให้ก็มัน
แต่เหมือนขยับเลี้ยงแล้วก็ถกหญ้าออกใช่ไหม
นั่นน่ะเป็นฉกหญ้าออกไงแล้วถุงเสียนี่ก็ต้องเอาออกไง
อืม อืม
เขาก็เก็บไปทิ้ง
แล้วแกไปทำใหม่ได้ใช่ไหม
ได้ป่านเขาจะเอาเม็ดมาฆ่าทิ้งอ่ะโคนต้นมาฆ่าทิ้ง
โอ้ คือความพยายามอ่ะ อันนี้มันต้นอะไรเหมือนต้นผักหวานเลยเนาะ
พยุงให้หลัง
อ๋อ ทำก็จะได้ แต่ดีมีมูลี่ไม่ค่อยร้อนเนาะ เนี่ยไม่ค่อยร้อน
อืมไม่ใช่ร้อน เออใช้ลมด้วยนะ
หืม
ใช้ลมด้วยลมด้วยถ้าถ้าอย่างเดียวไม่ได้แรงเลยอะไม่ไหวก็ร้อน เมื่อวานก็ร้อนไม่ค่อยตกตกก็ไม่ตก บอกว่าต้อง
เรียงได้แถวแถวเป๊ะเลย
ไม่ต้องฉีดก็อยู่ให้หมด
ถ้าบอดข้าวพรรษาก็โทรมาบอกด้วย
ครับ
ได้ ได้ได้ ได้ได้เดี๋ยวนี้ดูให้
คนตาบอด เขาจะไม่ได้อิเล็กโทรนให้แบบนั้น
อืม
อิเล็กโทรนวงนั่นแหละ
พร้อมจำหน่าย
จะมีอะไรถ้าลมไม่พัดมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยตอนนี้เราก็ไล่รดน้ำอย่างเดียว แล้วมันมาลมมันมาเมื่อวานซืนเนี่ยต้นไม้
นี่พยุงไหหลำใช่ไหม
พยุงไหหลำ
มันโค่นหมดเนี่ย
อ๋อนี่คือลมลมพัด
จ้า ลมเนี่ยนะต้นไม้หักหมดนะ
อืม
ลมเนี่ยต้นตะเคียนต้นนั้นก็หักลม
เป็นจังช่วงมันมาตรงตี
เนี่ยดอนบ้านนู้นน่ะ
ถุงใหญ่ก่อนนะพระดูถุงใหญ่ๆก่อน
เนี่ยเนี่ยบ้านตรงเนี้ยนะ ไปหมดเลยแม้แต่
ถุงไซส์ใหญ่อ่ะ
เสาเรือนก็ไป
ยางไง
อ๋อ
แล้วบ้านนั้นก็ยังทำไม่เสร็จเลยหลังคาก็ไปยกแผ่น ก็เลยงานเลยเยอะ
มีพยุงไทยพยุงไหหลำ
ใช่ หลังไทย
สาธุแหละ ไปหมดแหละเดนเนมไปปลูก
ของคนนั่นเองนะหวาน
โอ้ ไอ้ชวนประกาศให้ชาวบ้านมาช่วยปลูก
อ่ะทำไมไม่เอานอนไปแล้วลูก
เอานอนไปเหรอ
นอนไปที่ลมมันตี
ลมมันตีไม่มีแพลนมา
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
เอาเอาเอานอนไปทางนู้น
ลืมมาแสลมมาผมอ่ะ
หนู นอนไปทางนู้นลูกเอาเอาย่อยโอ้ยเขาไล่ตามสองรอบสามรอบ
อ่า
ไล่ตามชวนไปบวชพระ บอกกระทันหันด้วยนะ กำลังทำงานอยู่เนี่ยอุ้ยหนูไปเร็วๆ
ลุงบอกวันเผาก็ไปอ่ะ
ไป
อ๋อเหรอ แต่เรารู้ทันกันคนมันเยอะโอ้คนเยอะอะค่ะ
ฉันก็เออใช่ไม่รู้ใครมั่งมีใครมั่งครับเยอะ
นี่อันนี้อะไรเนี่ย
หลายชิงชัน
อ๋อสิงสาร
กัน
เขาให้เบ้าไว้เขาสองต้นนะผู้อย่าไปเลยลำบากต้นมันสูงแล้ว
เนี่ยถ้าขับไปทางลำปางเนี่ยขึ้นตัด
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรัง นี่แหละปลูกวัดมั่งบ้านมั่ง บ้านยังไม่มีที่ปลูกเลย
ผ่านไป ป้าผ่านไป